การแข่งขัน D วัน ถามว่าถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมาตรฐานเท่ากับญี่ปุ่นนี่หมายความว่ายังไง หมายความว่าทุกโค้ง เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า ทุกการขับนะครับ จี พี เอส กับ ดอส จะบอกหมดเลยนะครับว่าเขาทำได้ดีขนาดไหน บางทีในสายตาเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ มือส่งเสียงได้ครับ มาตรฐานในการแข่งญี่ปุ่นและคำแบบนี้ด้วยนะครับ
ด้วยบริษัทสยามสปอร์ตและ Inspire Entertainment นะครับ ได้ลิขสิทธิ์การแข่งขัน D วัน มาจาก Japan นะครับ ซึ่งมาจัดการแข่งขัน D วัน Grand Prix Series Thailand ในปี สองพันสิบสอง นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักแข่งทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมในรายการนี้
ผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับกับพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีขอเรียนเชิญท่านครับ
ก็ดีใจเป็นอย่างมากที่วันนี้ได้มาร่วมชมการแข่งขันดริฟรถที่ได้มาตรฐานครั้งแรกในประเทศไทย
ครับพิธีเปิดงาน D วัน Grand Prix Thailand Series สองพันสิบสอง Presented by พี ที ที Blue Innovative หนึ่งเดียวที่นักดริฟต์รอคอย ดังๆให้กับทุกคนบนเวทีด้วยนะครับ